สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงเรื่องอิหร่าน ซึ่งตอนนี้มันน่าสนใจก็คืออิหร่านเนี่ยกำลังดิ้นเอาตัวรอดอย่างเต็มที่นะ ใครๆหลายคนที่เชียร์อิหร่านไว้ว่าอิหร่านจะโจมตีสหรัฐอเมริกา อิหร่านจะโจมตีอิสราเอลแบบนั้นแบบนี้นะ ตอนนี้ ให้เข้าใจนะว่าอิหร่านกำลังดิ้นรนเอาตัวรอดนะ ดิ้นรนแบบไหน ก็คือพยายามจะคุยกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องราวต่างๆ พยายามดีลว่าจะดีลได้ไหม ส่วนสหรัฐอเมริกาก็เหมือนที่แอดมินพูดไว้นะ ก็คือว่าพยายามที่จะกดดันอิหร่านให้เจรจาให้ยุติโครงการนิวเคลียร์ให้ได้ แน่นอนว่าโครงการนิวเคลียร์เนี่ย มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของแต่ละประเทศหรือว่านานาประเทศเนี่ยสามารถที่จะมีได้นะ แต่ว่าต้องให้คณะกรรมการปรมาณูสากลนี้เข้าไปตรวจสอบว่าคุณใช้เพื่อสันติจริงๆ อันนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอิหร่านนี่ค่อนข้างที่จะตุกติกนิดหนึ่งไม่ให้เขาไปตรวจสอบ แล้วก็คำพูดของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ของอิหร่าน หรือว่านายพลของอิหร่านรวมถึงผู้นำของอิหร่านเนี่ยบอกว่าจะ ไปลบอิสราเอลจากแผนที่โลกมีท่าทีเป็นภัยคุกคามกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ยากนะ อันนี้อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่ากติกามันเป็นแบบนั้น จริงๆแล้วอิหร่านสามารถที่จะมีนิวเคลียร์ไว้ปั่นไฟฟ้าใช้ในประเทศได้เป็นสิทธิที่เขาจะมีได้นะ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ให้เขายกเลิกนะ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยการเมืองก็ต้องเจรจากัน แต่ว่า ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาบอกว่าอิหร่านต้องเอาแร่ยูเรเนียมที่มีนะออกนอกประเทศ ออกนอกประเทศในที่นี้หมายความว่ามันจะเป็นผงแร่ กัมมันตภาพรังสีหรือว่าแร่ที่เขาเอาไปเสริมสมรรถนะแล้วให้มันมีเขาเรียกว่าประสิทธิภาพที่จะ ทำให้อะตอมมันแตกได้แล้วก็สร้างพลังงานขึ้นมาได้นะอันนี้อธิบายไปง่ายๆนะ จริงๆอ่ะเขาเอาไว้เพื่อ ไปเป็นเชื้อเพลิงของเตาปฏิกรณ์เพื่อปั่นไฟฟ้าแต่ว่ามันสามารถที่จะเสริมสมรรถนะให้มันสูงขึ้นเพื่อไปใช้ในเกตที่จะไปทำอาวุธร้ายแรงได้สหรัฐอเมริกาบอกว่าโอเคคุณยุติโครงการทั้งหมดแล้วก็แร่ที่มีอยู่อ่ะไม่ต้องเอาให้ฉันก็ได้เอาไปให้ประเทศที่3ถือไว้แต่ว่าไม่ให้ครอบครองไม่ให้อิหร่านครอบครองเพราะว่ามันอันตรายอิหร่านจะแอบไปทำอาวุธร้ายแรงได้นะก็คือให้ออกทางที่ดีที่สุดคือให้เอาออกนอกประเทศไปเลยไอ้แร่ตัวเนี้ย ก็มีข้อเสนอว่าเอาไปไว้ที่รัสเซียได้ไหมรัสเซียก็บอกแล้วว่าฉันยินดีที่จะรับฝากนะรับฝากยูเรเนียมของอิหร่านยินดีที่จะดูแลให้ อันนี้ก็คือถามว่าทำไมอิหร่านต้องยอมด้วยล่ะใช่ไหมในตอนนั้นนะแต่ว่าอิหร่านจริงๆแล้วอิหร่านก็ไม่ยอมนะไม่ให้เอาออกไปเพราะว่ามีไว้แล้วมีไว้อุ่นใจกว่าประมาณนั้นแต่มันก็ไม่ดีกับสุขภาพก็คือจะโดนคว่ำบาตรนะ ต่อมาอิหร่านก็เลยเสนอว่าฉันไม่เอาแร่ยูเรเนียมที่ฉันมีเนี่ยออกนอกประเทศได้ไหมแต่ว่าฉันจะทำให้มันเจือจางลงเจือจางลงก็หมายความว่าความเข้มข้นของแร่ยูเรเนียมจะน้อยลงด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ก็คือถ้าเจือจางแร่ยูเรเนียมลงก็จะไม่สามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาวุธร้ายแรงได้แต่แน่นอนแล้วจะรู้ได้ไงว่าเจือจางลงแค่ไหนแล้วใครจะเป็นคนเจือจางใช่ไหมล่ะมันอะไรไม่ได้มันตรวจสอบไม่ได้มันพูดได้แต่ว่า มันเป็นนามธรรมอะแต่ว่ารูปธรรมที่ออกมายังไม่แน่ชัดเลยว่าจะทำได้แต่ว่าอิหร่านก็ต้องยื้อไว้ก่อนยื้อไปก่อนโอเคไหมฉันจะลดลงนะ เนี่ยพออิหร่านมาพูดแบบนี้ใช่ไหมแน่นอนว่า อีกมุมหนึ่งก็คือการยื้อแหละอีกมุมนึงก็คือว่าทำไมอิหร่านต้องไม่ยอมสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นทำไมไม่รบเลยทำไมไม่โจมตีเลยมีขีปนาวุธอย่างนั้นอย่างนี้โครัมชา4โครัมชา5ขีปนาวุธฟาเตะขีปนาวุธอะไรของเขาเยอะแยะมากมายระบบป้องกันรัสเซียก็ส่งมาให้แล้วเราเองก็มีหลายคนคิดว่าอิหร่านเป็นมหาอำนาจซึ่งมีเทียบเท่ากับสหรัฐพอที่จะวัดกับสหรัฐได้แบบนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วที่แอดมินพูดไว้ว่าอิหร่านไม่มีนะอิหร่านไม่มีนะต้องเอาตัวรอดเท่านั้นนะ ที่อิหร่านรอดอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาไม่อยากทุบอิหร่านเพราะว่ามันจะหนึ่งก็คือมันเหตุผลไม่เพียงพอแบบว่านั่นแหละสองก็คือเอาอิหร่านไว้เก็บไว้คานอำนาจกับซาอุดิอาระเบียอิหร่านก็รู้ดีเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าฉันจะยื้อกับสหรัฐอเมริกาไว้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อิสราเอลจะไม่ยอมนะจะไม่ยอม สหรัฐอเมริกานะจะทุบนะถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ทุบอิสราเอลจะทุบเอง ซึ่งแน่นอนว่าอิสราเอลเนี่ยอำนาจทางการเมืองโลกเขามีอยู่เขาถูกประณามเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ไม่มาซีเรียสเรื่องการประณามนะทุบไว้ก่อนทุบไว้ก่อนค่อยว่ากันนะแต่ว่าเราจะไปเลียนแบบอิสราเอลก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเรายังไม่ เขาเรียกว่าการเมืองโลกของเราไม่เหมือนอิสราเอลนะเราอย่าคิดเลียนแบบเขาเพราะว่าเขามีผู้สนับสนุนเยอะแล้วก็มีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ข้างหลังที่เราไม่รู้อีกมากมายนะทำให้อิสราเอลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอำนาจต่อรองกับสหรัฐอเมริกากับพวกยุโรปพวกตะวันตกได้ดี พอเขามีผู้สนับสนุนปุ๊บเขาจะทำอะไรก็ได้ต่อให้มันผิดนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และอิสราเอลก็ยอมที่จะโดนประณามด้วยประณามแล้วก็จบนะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดที่กาซานะ แม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดรบกันแล้วแต่ว่าอิสราเอลก็ยังโจมตีอยู่เพราะว่ามันจะมีกลุ่มก่อการร้ายยังอยู่ในนั้นนะก็พยายามจะโจมตีให้มันหมดสิ้นนะแล้วก็กลุ่มฮามาสก็ยังมีคนที่ยังพอมีเรี่ยวมีแรงอยู่ มีเรี่ยวมีแรงในการไม่ใช่เอาออกไปรบกับ อิสราเอลนะเรี่ยวแรงเนี่ยเรี่ยวแรงคือออกมาพูดกับ <laughs> ฮามาสยังมีเรี่ยวแรงออกมาพูดตอบโต้อิสราเอลอยู่ว่า ฮามาสยังไม่ยอมนะฮามาสยังจะสู้ต่ออิสราเอลก็ทุบต่อ มันก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมากมายว่าเฮ้ยอิสราเอลไม่เคารพกติกาการหยุดรบก็เกิดการโจมตีขึ้นมาแต่ว่าแอดมินพูดไว้แล้วนะว่าการเมืองโลกของอิสราเอลแข็ง ก็ยังได้แค่ประณามนิดๆหน่อยๆคือไม่มีใครที่จะไป หือไปอือกับอิสราเอลหรอกแม้แต่ตุรกีที่บอกว่า มีบางคนว่าตุรกีจะมาเปิดอิสราเอลอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เปิดนะ อันนี้แอดมินเล่าให้ฟังว่าวันนี้แอดมินตั้งใจมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันจะเหมือนที่แอดมินวิเคราะห์ไว้ก็คือยื้อกันต่อไปสหรัฐอเมริกาก็จะยื้อต่อไปแม้ว่าจะมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนุน ทัพเรือเข้าไปประชิดอิหร่านมากขึ้น จะเจรจาหรือว่าจะโดนทุบเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการกดดันจากสหรัฐอเมริกาแค่นั้นแหละถามว่ามันจะทุบได้เลยไหมก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งรอดูตาอิสราเอลว่าจะ ยังไงมันต้องมีแผนรองรับนะ แต่อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับเรื่องสงครามใหญ่สงครามโลกมาที่แอดมินพูดไว้นะ มีอะไรขึ้นมาก็ยกพลขึ้นบกรบพิเศษอย่างเดียวไม่มามันจะมีวิธีการคุยกันอยู่ ในอีกขั้นหนึ่งของการเมืองนะการเมืองรบไปคุยไปแล้วการเมืองโลกอ่ะหลังบ้านก็คุยกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วหน้าบ้านก็อีกแบบนึงหลังบ้านก็อีกแบบนึงให้เราเข้าใจยังไม่แก้ใกล้ขนาดนั้นแต่ว่ามีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งกองเรือประชิดอิหร่านเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นเพื่อกดดันอิหร่านจะทุบแล้วว่าเดี๋ยวหลายคนก็ตีข่าวไปว่าสหรัฐอเมริกาจะทุบอิหร่านแล้วแต่ว่าแอดมินคิดว่ายัง น่าจะรออีกนิดนึงนะรอให้อะไรมันพร้อมมากกว่านี้แน่นอนว่าการจะไปทุบอิหร่านก็ไม่จำเป็นต้องส่งรบพิเศษขึ้นยกพลขึ้นบกไปนะพวก B2 Spirit กับ GBU 57 รออยู่แล้วที่ไหนแค่นั้นเองถ้าทุบก็คือทุบจากเบื้องบนนะ above อะลงมาไม่ได้ส่งไอ้รบพิเศษยกพลขึ้นบกไปมันเก่าแล้วไม่เอานี่คือยุทธวิธีของสงครามโลกครั้งที่2แต่ว่าทุกวันเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่มันสามารถที่จะลดการสูญเสียของกำลังพลแล้วพวกสหรัฐอเมริกาตะวันตกเนี่ยเขาไม่นิยมใช้โล่มนุษย์เหมือนกับรัสเซียนะอันนี้ให้เข้าใจ ใจเย็นๆแล้วก็ติดตามข่าวแม้ว่าจะมีข่าวมาว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วใกล้แล้วจะโจมตีกันอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าให้เราใจเย็นอีกนิดนึงก็พิจารณาข่าวสารก็ติดตามข่าวสารจากความเป็นจริงไปเรื่อยนะใจเย็นๆเรื่องอิหร่านกับสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่จะใกล้เคียงกันนั้นแต่ว่ามีโอกาสมีแววแหละเพราะว่าอยู่ที่อิสราเอลว่าจะเอาไหมจะสั่งไหมแต่ถามว่าอิสราเอลสั่งสหรัฐอเมริกาได้ไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เรียกว่าร้องขอได้แล้วกันลองดูว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะถูกร้องขอจากอิสราเอลแล้วสหรัฐอเมริกาจะใจอ่อนทุบอิหร่านหรือไม่เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม